คุณกำลังฟัง By Grace Daily Devotions หนึ่งปีกับพระกิตติคุณของพระเยซูคริสต์
วันที่ ยี่สิบ เมษายน พระคุณพระเมตตาของพระเจ้า มาระโกบทที่ ห้า ข้อ สิบเก้า แต่พระองค์ไม่ทรงอนุญาต พระองค์ตรัสกับเขาว่า จงไปหาพวกพ้องของท่านที่บ้าน แล้วบอกพวกเขาถึงสิ่งที่องค์พระผู้เป็นเจ้าทรงทำแก่ท่านว่ามากเพียงไร และเล่าถึงพระเมตตาที่พระองค์ทรงสำแดงแก่ท่าน อ่านเพิ่มเติมเพื่อเข้าใจบริบท มาระโกบทที่ ห้า ข้อ สิบแปดถึงยี่สิบ
ทางหนึ่งที่เปิดเผยให้เห็นถึงความดีงามของพระเจ้า คือผ่านทางพระเมตตาของพระองค์ เราอาจอธิบายความหมายของคำว่าพระเมตตา ว่าเป็นความพร้อมของพระเจ้าในการบรรเทาความทุกข์ยากของสิ่งมีชีวิตที่ล้มลง หลายครั้ง พระเมตตาถูกทดแทนด้วยคำว่า ความเห็นอกเห็นใจ หรือความอ่อนโยนต่อกันที่สำแดงต่อคนบาป เนื่องด้วยความทุกข์ยากนั้นเป็นผลสืบเนื่องจากความบาปนั่นเอง พระเจ้าทรงสำแดงพระเมตตาต่อผู้เชื่อ โดยทรงรับความทุกข์ยากที่เราสมควรได้รับไว้นั่นเอง ผ่านทางพันธสัญญาใหม่ของพระผู้ช่วยให้รอด คือพระเยซูคริสต์เจ้า พระเมตตาไม่ใช่สิ่งที่เราสมควรได้รับ หรือหาสิ่งใดมาแลกได้ แต่เป็นดังเช่นอัครทูตเปาโลกล่าวไว้ว่า ไม่ใช่เพราะความชอบธรรมที่เราทำเอง แต่ด้วยพระเมตตาของพระองค์โดยผ่านการชำระให้บังเกิดใหม่ พระบิดาแห่งฟ้าสวรรค์เป็นผู้ประพันธ์ ผู้ริเริ่ม และแหล่งแห่งพระเมตตาคุณทั้งสิ้น พระเมตตาคือความรักที่ถ่อมใจ และพร้อมเหยียดตนเองออกเพื่อตอบสนองความต้องการของผู้อื่น โดยไม่หวังผลตอบแทนใดๆจากผู้รับความช่วยเหลือนั้น จากพจนานุกรมคำศัพท์พระคัมภีร์ฉบับขยายความ แม้ในขณะที่เราได้ตายฝ่ายวิญญาณ เนื่องด้วยความบาปของเรา พระเจ้าทรงอดกลั้นพระทัยไว้เพื่อเรา พระองค์ทรงมีน้ำพระทัยกว้างขวาง อดทนนาน และเปี่ยมด้วยพระเมตตาคุณต่อเรา พระเจ้าทรงเปี่ยมล้นด้วยพระประสงค์ดี ความเห็นอกเห็นใจ และความปรารถนาที่จะช่วยเหลือเรา พระลักษณะของพระองค์คือความเมตตา ความเห็นอกเห็นใจ และพระทัยที่พร้อมจะให้อภัยเรา พระองค์ประสงค์ที่จะบรรเทาความกังวลทั้งสิ้นของเรา ด้วยการจัดสรรสิ่งดีให้เราอย่างเต็มล้น และปลดปล่อยเราจากความบาป พระองค์ทรงทำผ่านการสละพระชนชีพเพื่อเรา ความรอดเกิดขึ้นได้โดยพระคริสต์ เราทั้งหลายรอดโดยพระคุณ พระเมตตา และความโปรดปรานของพระองค์ ทั้งสิ้นนี้เป็นผลจากความรักที่ยิ่งใหญ่สูงสุดของพระเจ้าที่มีต่อเรา และความพยายามในการแสวงหาสวัสดิภาพ และหนทางที่จะทำให้เราดีขึ้น พระเจ้าทรงเปี่ยมด้วยพระคุณและพระเมตตาของพระองค์อย่างแท้จริง
ให้เราดำเนินชีวิตในทุกย่างก้าวด้วยใจขอบพระคุณ ด้วยใจสำนึกในพระคุณ พระเมตตา และความรักของพระเจ้าที่มีต่อเรา
ให้เราใคร่ครวญพระวจนะพระเจ้าในตอนนี้ และอธิษฐานขอบคุณพระเจ้าร่วมกัน
ข้าแต่พระเจ้า ขอบคุณพระองค์ในความรักและพระเมตตาคุณที่ไม่สิ้นสุดของพระองค์ ลูกซาบซึ้งในความรักของพระองค์ ขออย่าให้ลูกหลงลืมพระคุณของพระเจ้า แต่ดำเนินชีวิตด้วยใจขอบพระคุณเสมอ ในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้า เอเมน